ล่มเลยครับโดยเฉพาะหลังจากมีการเปิดตัวให้จองได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมาแล้วจากนั้นทางด้านของรัฐมนตรีคมนาคมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็บอกนะครับโครงการนี้ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีแล้วก็ดีมากเลยนะครับเพราะว่าหลังจากเปิดนำร่องสี่โครงการให้จองกันเท่าที่ทราบตั้งแต่ชั่วโมงแรกมีคนจองเข้ามาแล้วกว่า สิบสอง ล้านคนก็เลยทำให้เว็บไซต์ล่มครับขั้นตอนหลังจากนี้ประชาชนที่ลงทะเบียนเข้ามาก็จะส่งข้อมูลให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ไปตรวจสอบอีกครั้งแล้วหากผ่านก็ต้องสู่เข้าสู่วิธีการสุ่มแบบกองสลากว่าใครจะได้รับสิทธิ์ซึ่งกรรมสิทธิ์มีระยะเวลา เก้าสิบ ปีแต่กฎหมายจะต่อทุก สามสิบ ปีแล้วอยู่ระหว่างการแก้กฎหมายเพื่อนำไปสู่ทรัพย์อิงสิบที่จะอยู่ให้ได้ เก้าสิบเก้า ปีนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยดังนั้นใครที่มีการจองผ่านเว็บไซต์ทันเรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวต้องรอดูผลการ pre-approve เบื้องต้นของทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ก่อนแล้วจากนั้นคนที่ผ่าน pre-approve จะเข้าสู่ขั้นตอนการจับฉลากต่อไปนะครับทีนี้คุณผู้ชมฮะใครสามารถเข้าไปในบ้านเพื่อคนไทย ดอท ที เอช ได้เนี่ยพอเข้าไปเสร็จขั้นตอนในการจองสิ่งสำคัญก็คือท่านสามารถเลือกโครงการบ้านเพื่อคนไทยได้เพียงแค่หนึ่งโครงการเท่านั้นจากที่มีนำร่องเปิดมาวันนี้คือสี่โครงการนะครับผมจึงอยากลงรายละเอียดเพิ่มเติมครับเผื่อท่านไหนอยู่ระหว่างการชั่งใจเอ๊ะจุดไหนอยู่ใกล้ที่ทำงานชั้นมากกว่ากันเดินทางสะดวกกว่ากันซึ่งวันนี้นะครับขอเริ่มต้นจากจุดที่เป็นไฮไลท์ที่เชื่อได้ว่ามีคนมาจองมากที่สุดก่อนนั่นก็คือบ้านเพื่อคนไทยโครงการบางซื่อกิโลเมตรสิบเอ็ดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นคอนโดมิเนียมแล้วจะมีห้องหลายขนาดทั้ง สามสิบ ตารางเมตร สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ และราคาก็จะแตกต่างกันไปตั้งแต่หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทจนถึง สาม ล้านบาทแต่ว่าอัตราการผ่อนชำระจะขั้นต่ำอยู่ที่ สี่พัน บาทขึ้นไปนะครับระยะเวลาการผ่อนอย่างที่เคยบอกก็คือ สามสิบ ปีได้รับสิทธิ์ในการอยู่อาศัยยาวนาน เก้าสิบเก้า ปีแต่จุดทำเลตรงนี้เนี่ยแหละครับอยู่บริเวณซอยวิภาวดี สิบเอ็ด ติดถนนกำแพงเพชรห่างจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร สองจุดห้า กิโลเมตรแล้วที่สำคัญครับคือคุณสามารถเดินเท้าเนี่ยไปห้างสรรพสินค้าคือเซ็นทรัลลาดพร้าวได้เพราะห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นหรือจะไปขึ้นรถไฟฟ้าก็ได้ด้วยการเดินเท้านะครับเพราะห่างจาก เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยว่าจุดนี้ดีมาหรือว่าความต้องการน่าจะมากที่สุดนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งถัดมาตรงนี้ก็จะอยู่เป็นแหล่งชุมชนแล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าด้วยนั่นก็คือบ้านเพื่อคนไทยโครงการธนบุรีครับราคาตามที่ทางเว็บไซต์เขาบอกก็คือยังไม่ได้กำหนดเนื้อที่คือ ยี่สิบสาม ไร่จะเป็นอาคารชุด สองพันหนึ่งร้อย ยูนิตใกล้กับโรงพยาบาลศิริราชอยู่ตรงข้ามตลาดศาลาน้ำร้อนห่างรถไฟฟ้าสายสีแดงกับสีส้มประมาณ แปดร้อย เมตร ถัดมาคือเชียงรากปทุมธานีนะครับราคาขายที่นี่ก็จะถูกกว่าที่อื่นครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาทมีพื้นที่ของทั้งโครงการคือ สิบแปด ไร่ก็จะสร้างเป็นอาคารชุด ห หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ยูนิต จะอยู่ใกล้ถนนเลียบคลองเปรมประชากร ห่างสถานีรถไฟเชียงราก สี่จุดสี่ กิโลเมตร ห่างจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตกับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติคือ สี่จุดสี่ กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เก้า กิโลเมตร ถัดมาก็คือบ้านเพื่อคนไทยโครงการที่เชียงใหม่นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาท จะเป็นอาคารชุด เจ็ดร้อยยี่สิบ ยูนิต คืออยู่ติดกับสถานีรถไฟเชียงใหม่เลยครับ อยู่ถนนเจริญเมือง ห่างโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย สองจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากมหาวิทยาลัยพายัพ สองจุดหก กิโลเมตร แล้วห่างจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของคนที่จะสามารถจองโครงการบ้านเพื่อคนไทยได้ อย่างแรกก็คือท่านต้องถือสัญชาติไทยนะครับ แล้วอย่างที่สองสำคัญมากเช่นเดียวกัน คือต้องไม่เคยมีกรรมสิทธิ์บ้านมาก่อน นั่นก็หมายความว่าบ้านเพื่อคนไทยนี้ต้องเป็นบ้านหลังแรกของท่านนะครับ รวมถึงไม่มีประวัติการติดค้างอยู่ในเครดิตบูโร แล้วก็รายได้ณวันลงทะเบียนต้องไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือนด้วย แล้วทั้งนี้ขั้นตอนในการลงทะเบียนเนี่ยพอคุณเข้าไปในเว็บไซต์บ้านเพื่อคนไทย ดอท ที เอช ปุ๊บ จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียน แล้วก็กรอกข้อมูลกดปุ่มยืนยัน แล้วก็ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือผ่าน One Time Password โอ ที พี เมื่อยืนยันเสร็จ ระบบจะพาไปยังหน้าขอสินเชื่อธนาคารอาคารสงเคราะห์ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย เมื่อได้รับก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งกลับไปที่เบอร์ที่ใช้ในการลงทะเบียน แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ต่อไปนะครับอ่ะท่านไหนจองไปขอให้ได้ แม้ว่าจะไม่ได้ทุกท่านก็ตามแต่ แต่อย่างน้อยที่สุดครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะมีการคาดการณ์ต่อไปว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ น่าจะโอนได้ประมาณสัก หนึ่งแสน ยูนิตนะครับ รวมไปถึงโครงการแรกที่เป็นการนำร่องก่อนใน สี่ จุดที่บอกมานั้น ทางรัฐมนตรีคมนาคมบอกว่าน่าจะสามารถโอนได้เนี่ยประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือดีไม่ดีอาจจะเป็นภายในปี หกแปด นี้อ่ะก็รอดูกันนะครับกับโครงการนี้ครับ ที่จะช่วยทำให้ หลายๆท่านเนี่ยที่อาจจะมีการผ่อนไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ หรือแม้กระทั่งค่าเช่าคอนโดอยู่ แล้วขณะเดียวกันเชื่อได้เลยว่าถ้าเป็นทำเลเดียวกัน ค่าเช่าเนี่ยแพงกว่าแน่นอนในการผ่อนบ้านเพื่อคนไทยนี้นะครับ กลับมาอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นโครงการที่มีคนพูดถึงกันเยอะมากครับ ทั้งเห็นด้วยทั้งไม่เห็นด้วย ทั้งเห็นด้วยแบบมีเงื่อนไขแล้วก็ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ทั้งเห็นด้วยแล้วก็มีการนำเสนอด้วยว่าอยากจะให้ไปตั้งที่จังหวัดของตัวเอง ผมกำลังพูดถึงโครงการสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex นั่นเองครับ ซึ่งผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วสำหรับร่างพรบประกอบกิจการสถานบันเทิงครบวงจร ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไปเข้ากฤษฎีกาจากนั้นเข้าสู่สภา แล้วในมุมมองของเลขาธิการนายก คุณหมอพรหมินทร์เนี่ยมองว่าน่าจะสามารถก่อสร้างได้เสร็จแล้วเปิดให้บริการที่แรกได้ประมาณปี สองพันห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยจะเป็นการก่อสร้างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเม็ดเงินลงทุนโครงการก็จะมหาศาลอยู่ที่ หนึ่งแสนล้านบาทด้วยกันเป็นอย่างน้อยนะครับ ทีนี้ครับพามาดูมุมมองภาคเอกชนกันบ้างน่าสนใจเช่นเดียวกัน เพราะว่าวันนี้ครับทางคุณสนั่นอังอุบลกุล ประธานหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ก็สนับสนุนโครงการนี้เช่นเดียวกันครับ โดยระบุว่า Entertainment Complex ของรัฐบาล มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งปัจจุบันมีหลายประเทศที่สามารถทำเงินจากธุรกิจ Entertainment Complex ได้กว่าปีละ หนึ่ง ล้านล้านบาท รวมทั้งในอาเซียนอย่างสิงคโปร์ เวียดนาม สปป.ลาว และเมียนมา ก็มีรายได้จากธุรกิจนี้ตั้งแต่ ห้าพัน ล้านบาทถึงหลายแสนล้านบาทในแต่ละปี หากรัฐบาลผลักดัน Entertainment Complex ในไทยสำเร็จ คาดการณ์ว่ารายได้ของผู้ประกอบการคาสิโนจะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน ล้าน หรือ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขณะที่รัฐเองก็จะมีรายได้ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ทำให้รายได้รวมจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาท แล้วก่อให้เกิดการจ้างงานกว่า เจ็ดหมื่น ตำแหน่งเลยนะครับ จากมุมมองของประธานหอการค้า ซึ่งส่วนนี้ต้องมาพิจารณาหลักเกณฑ์การลงทุนและรายละเอียดอื่นๆของรัฐบาลอีกครั้ง เนื่องจากขั้นตอนการนำเสนอกฎหมาย เพิ่งผ่านการรับหลักการจากทางครม.ออกมาเป็นร่างเบื้องต้นเท่านั้น คุณสนั่นบอกว่า Entertainment Complex ต้องยอมรับผลกระทบที่ตามมามีทั้งบวกและลบ รัฐบาลก็ต้องเร่งทำความเข้าใจผ่านการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ความรู้และเปิดรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนอย่างจริงจัง รวมถึงมีมาตรการดูแลและลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะมาตรการป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชนเข้าถึงการพนัน เพื่อดำเนินนโยบายอย่างรอบคอบและก็ชัดเจนที่สุด นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม High Spender ครับ คือกลุ่มที่มีศักยภาพในการใช้จ่ายสูง ที่ต้องการไปช้อปปิ้ง ดูโชว์พักผ่อน โดยมีธุรกิจการพนันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นทำให้หากรัฐบาลส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นจุดแข็งของไทย ทั้งด้านอาหาร การจัด big event และ festival เทศกาลสำคัญต่างๆของเรา ก็จะยิ่งเป็นตัวช่วยสนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวและการกระจายรายได้ นอกเหนือจากการเข้ามาใช้บริการเฉพาะในส่วนของ Entertainment Complex ส่วนผลกระทบในแง่เศรษฐกิจครับ อย่างกรณีศึกษาประเทศสิงคโปร์พบว่าปี หกห้า สถานบันเทิงครบวงจรมีสัดส่วน สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สร้างงานให้คนในพื้นที่ สองหมื่น ตำแหน่ง แล้วจากกรณีศึกษาเหล่านี้ประเมินว่า หากรัฐบาลสามารถบริหารจัดการ Entertainment Complex อย่างเป็นระบบและก็รอบคอบ ก็จะเป็นโอกาสให้เศรษฐกิจไทย ส่วนพื้นที่ที่มีการเสนอเบื้องต้น อย่างภูเก็ตเชียงใหม่กรุงเทพพัทยา ส่วนนี้หอการค้าก็เห็นว่าเหมาะสมดีครับ แต่อยากให้เกิดการกระจายรายได้ และมีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อม เพื่อช่วยให้เกิดการพัฒนาเมือง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และเกิดการกระจายรายได้ รวมถึงเศรษฐกิจในต่างจังหวัด แล้วก็ยกตัวอย่างครับ คุณสนั่นยกตัวอย่างเมืองลาสเวกัสครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองแห่งคาสิโนและความบันเทิงระดับโลก เดิมเนี่ยเคยเป็นเพียงพื้นที่ทะเลทรายที่ไม่ได้มีความสำคัญทางเศรษฐกิจมากนัก ช่วงต้นทศวรรษ ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับแต่ได้มีการพัฒนาและเติบโตอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองสูงซึ่งอาจเป็นหนึ่งในโมเดลของไทยเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดกับประเทศ แล้ววันนี้เองคุณผู้ชมครับผมได้มีโอกาสสอบถามเรื่องนี้เหมือนกันกับคุณศึกสิทธิ์นะครับคุณศึกสิทธิ์เป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองคือคุณศึกสิทธิ์เนี่ยให้ข้อมูลเอาไว้น่าสนใจครับคือหนึ่งในกฎเกณฑ์ของการคัดเลือกว่าจะให้เอกชนรายไหนเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยได้จะมีการคัดกรองที่เข้มข้นแบบสุดๆเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ทุนจดทะเบียนชำระแล้วต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทคือจะเป็นการยืนยันได้เลยว่าคนจะเข้ามาได้เนี่ยต้องเป็นนักลงทุนรายใหญ่มากจริงๆครับแล้วขณะเดียวกันจะมีการดูประสบการณ์กับชื่อเสียงของบริษัทด้วยต้องเคยลงทุนธุรกิจประเภทนี้มาก่อนในต่างประเทศแล้วก็ต้องเคยประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ว่านี้ด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้มีกลุ่มทุนสีเทาไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะมาจากธุรกิจมืดในรูปแบบไหนก็ตามแต่จะไม่สามารถเข้ามาลงทุนในธุรกิจ Entertainment Complex ได้อย่างแน่นอนครับเนื่องจากการให้โอกาสกับบริษัทต่างชาติขนาดใหญ่ที่มีประสบการณ์และประสบความสำเร็จด้านนี้มาแล้วมาร่วมทุนกับบริษัทไทยเพราะต้องมาตั้งเป็นบริษัทจดทะเบียนในไทยเนี่ย คุณศึกสิทธิ์ใช้คำว่าคือของไทยเราเองด้านหนึ่งก็จะมีกฎหมายลูกด้านหนึ่งจะมีคณะกรรมการนโยบายมามาคอยกำกับดูแลผลกระทบทางด้านสังคมอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเราก็จะมี local governance ครับหรือว่าธรรมาภิบาลในระดับประเทศอยู่แล้วแต่ขณะเดียวกันเมื่อมีบริษัทต่างชาติที่เขามีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญแล้วเขาก็จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของต่างประเทศอยู่แล้วด้วยก็เป็นการคัดกรองได้ว่าเขาก็จะมีมาตรฐานในระดับโลกครับเป็น global governance ครับหรือว่าธรรมาภิบาลในระดับโลกเนี่ยมาดูอีกชั้นหนึ่งด้วยว่าตกลงแล้วในประเทศที่คุณเคยบริหารจัดการมามีการดูแลผลกระทบทางด้านสังคมอย่างไรมีการกำหนดเรื่องของอายุผู้เข้ามาใช้บริการอย่างไรมีการกำหนดค่าธรรมเนียมของคนที่เข้ามาใช้บริการอย่างไรเพราะว่าตรงส่วนนี้เองหากผู้ประกอบการรายไหนไม่สามารถทำตามหลักเกณฑ์ที่ทางคณะกรรมการนโยบายเดี๋ยวในอนาคตจะมีการตั้งขึ้นมาแล้วเขาก็จะกำหนดหลักเกณฑ์มาด้วยถ้าเกิดผู้ประกอบการไม่สามารถทำได้ก็จะโดนยึดใบอนุญาตคืนก็จะไม่สามารถทำธุรกิจได้เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่ากฎเกณฑ์ที่ออกมาเนี่ยจะคัดกรองแล้วก็ประมูล ทำให้ประเทศไทยจะได้ผู้ประกอบการที่มีศักยภาพสูงจริงๆแล้วก็จะให้ผลตอบแทนสูงกับทางภาครัฐรวมถึงคนที่เข้ามาลงทุนนั้นต้องมั่นใจด้วยว่าลงทุนแล้วต้องประสบความสำเร็จจากประสบการณ์ที่เขาเคยทำมาในอดีตครับ แล้วถ้าเราไปเปรียบเทียบดูคุณผู้ชมฮะคือต้องยอมรับเลยว่าการลงทุน Entertainment Complex เนี่ยแต่ละที่ยิ่งใหญ่อลังการมโหฬารจริงๆนะครับอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างไปแล้วก็คือมารีนาเบย์แซนของสิงคโปร์เนี่ยเม็ดเงินลงทุนปาเข้าไป สองแสน กว่าล้านบาทแล้วก็ยังมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องขยายกิจการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วขณะเดียวกัน Entertainment Complex เวลาเขามาเที่ยวกันเนี่ยเขามาเที่ยวเป็นครอบครัวครับมาพักผ่อนอยู่โรงแรมจากนั้นคุณแม่ไปช้อปปิ้งจากนั้นคุณลูกไปสวนสนุกไปสวนน้ำคุณพ่อก็อาจจะเดินเที่ยวได้หลากหลายรูปแบบเพราะว่าจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายที่อยู่ในสถานบันเทิงครบวงจรที่ว่านี้ไม่ได้มีเพียงแค่คาสิโนนะครับแล้วคาสิโนเป็นพื้นที่ส่วนน้อยด้วยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับแล้วจะมีมาตรการในการกำกับดูแลอย่างเข้มข้น ขณะเดียวกันครับขอพาไปดูมุมมองภาคเอกชนซึ่งณขณะนี้ต้องยอมรับเลยว่าถ้าไปสอบถามแต่ละจังหวัดก็อยากให้สถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยมาตั้งในจังหวัดตัวเองครับเพราะเศรษฐกิจจะเฟื่องฟูขึ้นแน่นอนแล้วขณะเดียวกันจะก่อให้เกิดการจ้างงานจำนวนมากเรือนหมื่นแน่นอนเลยนะครับในพื้นที่นั้นๆมีรายงานข่าวเหมือนกันนะครับว่าทางด้านของที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนหรือว่ากกร.จังหวัดสงขลาซึ่งเขาก็มีการหารือกันหลังจากที่ประชุมครม.เนี่ยเห็นชอบในหลักการพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ครับโดยมีการนำผลงานวิจัยของนักวิชาการที่บอกว่าจังหวัดสงขลาเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีความเหมาะสมในการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรเป็นเครื่องจักรตัวใหม่ในการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งมี สองถึงสาม พื้นที่ที่มีความเหมาะสมขณะนี้ก็ได้นำเสนอเรื่องให้กับผู้ว่าจังหวัดสงขลาไปแล้วโดยนายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาครับคุณสิทธิพงศ์สิทธิภัทรประภาบอกว่าเห็นด้วยกับการมี Entertainment Complex ในไทยในการสร้างเศรษฐกิจใหม่ทั้งที่ตามหลังหลายประเทศหรือแม้แต่ประเทศที่มีอาณาเขตติดกับประเทศไทยแต่ในระยะแรกต้องมีมาตรการที่เข้มเช่นห้ามคนไทยเข้าเด็ดขาดรัฐต้องปราบปรามที่ผิดกฎหมายเด็ดขาดควรเปิดพื้นที่ชายแดนติดต่อกับต่างประเทศทางบกเงินลงทุนควรจะปรับลดตามบริบทของพื้นที่อ่ะ อีกหนึ่งข้อเสนอที่น่าสนใจเหมือนกันครับมุมมองของอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ อาจารย์ธนวัฒน์ก็บอกนะครับว่า คือ Entertainment Complex เนี่ยจะก่อให้เกิดรายได้เข้าประเทศปีปีหนึ่งประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้านบาทครับอันนี้คือต่อที่นะครับความหมายก็คือถ้ามีมากกว่าหนึ่งที่เนี่ยก็จะทำให้มีเม็ดเงินเข้ามาประเทศไทยก็น่าจะมากกว่านี้ตามไปด้วยแต่ขณะเดียวกันก็เกิดข้อถกเถียงในสังคมดังนั้นรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังควรมีการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และข้อมูลที่ประชาชนควรจะได้รู้ให้ทราบเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ในการใช้ประกอบการตัดสินใจให้ความเห็นของประชาชนซึ่งจะทำให้การดำเนินโครงการมีความรอบคอบมากขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจประเทศอย่างแท้จริง ในมุมมองอาจารย์ธนวัฒน์มองว่าสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งหนึ่งในนั้นจะมีคาสิโนรวมอยู่ด้วยการมีคาสิโนที่ถูกต้องตามกฎหมายอาจไม่สามารถกำจัดการพนันผิดกฎหมายได้หมดไปเพียงแต่การพนันที่ถูกกฎหมายหรือการเข้ามาเล่นคาสิโนใน Entertainment Complex จะช่วยให้กลุ่มคนที่มีรายได้สูงไม่ต้องเดินทางออกไปเล่นการพนันในต่างประเทศเม็ดเงินตรงส่วนนี้ก็จะยังคงหมุนเวียนในประเทศไทยในขณะที่ผู้ที่มีรายได้น้อยอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเข้ามาเล่นในคาสิโน Entertainment Complex ของไทยเพราะว่าเบื้องต้นจะมีการกำหนดค่าธรรมเนียมค่าเข้าเอาไว้อยู่ที่ ห้าพัน บาทดังนั้นจึงเชื่อว่ากลุ่มที่มีรายได้น้อยก็อาจจะยังเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายอยู่เพราะฉะนั้น Entertainment Complex คงไม่สามารถกำจัดการพนันผิดกฎหมายได้หมดแต่ถ้าคนไทยเข้าเพราะเสียเงิน ห้าพัน บาทแค่ถูกกว่าค่าเครื่องบินไปต่างประเทศแต่ว่าคนเงินน้อยคงไม่สามารถเข้าได้ดังนั้นการพนันผิดกฎหมายของคนที่มีรายได้น้อยก็จะต้องมีการแก้ไขปัญหาแล้วก็จัดการต่อไปนะครับมุมมองนี้ก็น่าสนใจครับอ่ะเดี๋ยวรอดูคุณผู้ชมครับเพราะว่าทุกๆความคิดความเห็นเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าจะถูกนำเข้าไปสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรแล้วทางด้านของกระทรวงการคลังทางด้านของรัฐบาลก็จะมีการเตรียมข้อมูลเอาไว้ตอบทางด้านของฝ่ายค้านพอสมควรแล้วแน่นอนนะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการถกกันที่จะเป็นการนำเอาข้อมูลรวมถึงกรณีศึกษามาพูดคุยกันด้วยเพราะว่าถ้าพูดแต่ความรู้สึกอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันจับต้องไม่ได้ฮะเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ไปก่อนแต่ด้วยความที่มีหลายประเทศเขามีสถานบันเทิงครบวงจรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนทำการศึกษาเรื่องนี้มาก็จะมีข้อมูลอย่างครบถ้วนในการไปตอบคำถามผู้ที่มีความห่วงใยมีข้อสงสัยได้ต่อไปในอนาคตนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะนับถอยหลังจากวันนี้อีกสามวันทรัมป์จะรับตำแหน่งแล้วนะครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม หกแปด ความผันผวนก็เกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วทางธนาคารโลก World Bank ระบุว่าการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าทุกประเภทของทรัมป์ในอัตราประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจส่งผลทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโลกชะลอตัวลงคาดว่าจะทำให้เศรษฐกิจโลกที่กำลังซบเซาอยู่แล้วซึ่งมีอัตราการเติบโตเพียง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี หกแปด อาจลดลงอีก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หากพันธมิตรการค้าของสหรัฐตอบโต้ด้วยการจัดเก็บภาษีนำเข้าเช่นเดียวกัน แล้วขณะเดียวกันครับก่อนที่ทรัมป์จะมาเนี่ยพาไปดูความเคลื่อนไหวสินทรัพย์ต่างๆกันหน่อยฮะ ราคาทองคำจับตาดูให้ดีๆคุณผู้ชมครับเพราะมีการปรับเพิ่มขึ้นมาในรอบเดือนนี้เนี่ยพอสมควรเลยนะครับแล้วล่าสุดค่ำคืนที่ผ่านมาขึ้นมาทดสอบ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ สำหรับราคา Gold Spot หลังจากสหรัฐเขาประกาศตัวเลขยอดการค้าปลีกเพิ่มขึ้นน้อยกว่าคาดกรณีรับสวัสดิการกรณีว่างงานปรากฏว่าเพิ่มขึ้นมากกว่าคาดนะครับรวมถึงก่อนหน้านี้ ซี พี ไอ ก็น้อยกว่าคาด พี พี ไอ ก็น้อยกว่าคาดด้วยก็เลยยังมีความคาดหวังอยู่เกี่ยวกับเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยได้ต่อครับเพราะฉะนั้นเงินดอลลาร์สหรัฐก็เลยอ่อนค่าลงมาแล้ว dollar index เนี่ยก็เลยหลุด หนึ่งร้อย ร้อยเก้า ส่งผลให้ทองโลก Gold Spot ก็เลยปรับเพิ่มขึ้นมาได้แต่อย่างที่เคยบอกไปครับคือแนวต้าน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็เป็นแนวสำคัญแนวหนึ่งปรากฏชนแล้วอาจจะเหมือนเบรกทะลุขึ้นไปได้สุดท้ายก็ย่อลงมาอยู่ดีนะครับแล้วก็จับตาดูแนวรับแถวนี้เนี่ยแหละครับ สองพันเจ็ดร้อย ถ้วนกับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เป็นอย่างไรและพอเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเงินบาทของไทยแข็งค่าขึ้นวันนี้มาอยู่ที่ สามสิบสี่บาทสี่สิบสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วครับผลพวงที่ตามมาก็คือราคาทองคำของไทยก็เลยย่อตัวลงมาครับแล้วย่อลงมาวันนี้เนี่ยสองร้อยบาทนะครับทำให้ทองคำแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย รูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาททองแท่งเนี่ยมาทดสอบ สี่หมื่นสี่พัน ถ้วนอีกครั้งหนึ่งจับตาดูให้ดีนะครับเพราะว่าแนวนี้เนี่ยถามว่าอยู่ไกลไหมจากจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้ไกลมากนักนะครับทองแท่งของไทยเราเนี่ยเคยทำจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์เอาไว้อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทคือห่างจากจุดนี้ไปประมาณ สี่พันห้าร้อย เท่านั้นเองครับเดี๋ยวจับตาดูให้ดีว่าทองโลกเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะว่าวันนี้เอาละเชื่อได้ว่าคงแกว่งไม่มากหรืออาจจะมีบางส่วนไหมเทขายทำกำไรก่อนเพราะปลอดภัยไว้ก่อนไม่รู้ว่าทรัมป์ขึ้นมาปุ๊บในวันที่ ยี่สิบ เดี๋ยวจะออกคำสั่งประธานธิบดี Executive Order เรื่องอะไรบ้างเพราะว่าอย่างวันนี้ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยนะครับจริงๆวันนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็เหมือนจะมีลุ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ปรับตัวลดลงแต่ว่าจากนั้นก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วเหมือนจะมายืน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดได้แต่สุดท้ายก็ยังยืนไม่อยู่อีกครับแล้วก็ม้วนตัวลงมาต่ออีกเบ็ดเสร็จวันนี้หุ้นไทยปิดตลาดไปแล้วร่วงลงมา สิบเอ็ด จุดนะครับดัชนีปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดครับ เข้าใจได้ว่าส่วนหนึ่งนักลงทุนอาจจะเทขายออกมาก่อนเพราะไม่รู้ว่าวันจันทร์จะเป็นอะไรจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจเอาไว้ก่อนกุมเงินสดเอาไว้สำหรับบางท่านนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันสำหรับสินทรัพย์ต่างๆของโลกว่าจะเป็นอย่างไร คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราตัวเต็มได้ผ่านสองช่องทางนะครับแฟนเพจ Facebook TNN กับ YouTube TNN Originals ครับหรือจะไปติดตามเป็นข่าวย่อยก็ได้นะครับผ่านช่องทางก็คือ TNN Online ครับ หมดเวลาของข่าวไวกับโมนายเย็นบุตรแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์ห้าโมงตรงวันนี้ผมโมนายและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ